แสดงความยินดีกับชัยชนะของเพชรบ้านไร่วันนี้ด้วยครับผม
ครับขอบคุณครับ
พูดถึงรูปเกมบนเวทีวันนี้ของเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ยกแรกเราไปโดนก่อนครับเลยมีตำหนิแผลแตกครับผม
อืม
เลยยกสองต้องเดินอัดเดินชนไหมครับ
จังหวะที่แผลแตกนี่มันเป็นโดนจังหวะแบบไหนยังไง
โดนศอกครับจังหวะเราเข้าไปก็เขาบวกมาครับ
ก็ไฟต์นี้นี่ต่อยเป็นครั้งที่3
ครั้งที่สามครับ
ครับก็คือในพิกัด112ปอนด์
ใช่ครับ
ครับ ช่วยพูดถึงในส่วนของตัวน้ำหนักที่เราต่อยครับ112ปอนด์นี่ยังเป็นน้ำหนักที่สบาย
ก็น้ำหนักสบายอยู่ครับผม
ๆพูดถึงคู่ชกนิดนึงครับที่เราต่อยไปในนี่อาวุธน้องเขาเป็นไงบ้างครับ
อาวุธน้องเขาอาวุธก็คมนะครับผมแต่ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับแต่คมครับทำให้เรา มีตำหนิครับผม
แล้วเกมการชกของเราวันนี้พอใจมากน้อยขนาดไหนครับเกม
ก็ไม่พอใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราไปยกแรกเราไปรับเยอะครับไปโดนครับทำให้เรา ติดติดขัดขัดครับออกอาวุธไม่ค่อยตามที่วางไว้ครับ
ที่บอกว่าปรับติดๆขัดๆแล้วสิ่งไหนครับที่เราจะกลับไปปรับปรุงแก้ไขจากไฟต์นี้
ก็การออกอาวุธครับให้มีน้ำหนักมากขึ้นแล้วก็ หลายอย่างครับผมครับไปแก้ไขหลายอย่างครับ
อันนี้เราก็มีการเปลี่ยนนะต่อยมวย5ยกสลับกับ3ยกตัวนี้มันมีผลไหมครับระหว่างแบบการซ้อม5ยกเรามาต่อย3ยกแบบ
ใช่ ก็มีผลไหมครับ ก็มันก็เราก็ปรับเปลี่ยนตามรูปเกมที่เราชกอะครับผมถ้าเราต่อย5ยกก็เราซ้อมอีกแบบหนึ่งต่อย3ยกก็ซ้อมอีกแบบหนึ่งครับผม
แล้วการเตรียมตัวนี้มันต่างไหมต้อง ซ้อมนานกว่ากันไหมหรือว่า
มันก็เท่าๆกันนะครับมันถ้ามีรายการก็ซ้อมปกติครับแต่การฟิตซ้อมมันก็ต่างกันนิดนึงครับ
ทีนี้ย้อนกลับมาที่ของตัวพิกัดน้ำหนักที่เราต่อย112ปอนด์
ครับ
เราตั้งเป้าหรือว่ามีเป้าหมายในใจไหมว่าอยากจะเจอใครในพิกัดนี้
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ ว่าที่เหมาะสมดีกว่าครับผมผมก็ไม่ได้เก่งอะไรเยอะแยะครับ ครับผม
ก็เอาเรียกว่าแล้วแต่โปรโมเตอร์จะจัดมา
ครับผมที่เหมาะสมครับ
ก็คือสามไฟต์นี่ก็คือชนะไป2ครั้งแล้วก็แพ้ไปครั้งหนึ่งรู้สึกจะแพ้กับขุนศึกเล็กในไฟต์เปิดตัวเลย
ครับ ใช่ครับผม
ถ้าในอนาคตแบบขุนศึกเล็กอยากจะกลับมาชิมลาง3ยกอีกครั้งหนึ่งนี่ยังพร้อมที่จะต่อยไหมฮะในส่วนของตัวนี้
ก็น้ำหนักครับมันไม่ได้อะไรครับผม112
เขาไปไกลแล้ว
เขาไปไกลกว่าเขา118.9แล้ว
เพราะเราก็อยู่ประมาณนี้
ใช่ครับผม
คือเราอยู่ตัวแล้ว โอเคครับสุดท้ายนี้ครับอยากจะให้ฝากถึงแฟนๆ FC ที่ให้กำลังใจเลย
ก็ขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจครับก็ผมเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินก็ฝากติดตามไฟต์ต่อไปด้วยครับจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
ครับ